ถึงทองเลย
เผ็ดป่ะ
เผ็ดเลย
เผ็ดมันต้องกินอะไรคลายร้อนคลายเผ็ด
เออ
อ้าวคนคนนี้แล้วครับผมอ้าวคุณไก่ฮอตบาร์สยาม
ครูประจำวิชา คุณไก่โฮสต์บาร์สยาม บาร์เทนเดอร์มือรางวัล
เนี่ยผมกำลังเผ็ดเลยสักแก้วหนึ่งจะทำอะไรวันนี้จะทำอะไร
ก็วันนี้จะมี Lady Mojito ครับ
มอจิโต้
ใช่โมจิโต้
มันคืออะไรส่วนผสมยังไงพี่
ตัวนี้จะเป็นค็อกเทลที่สดชื่นครับผม
เป็นที่นิยมไหม
เป็นที่นิยมครับ เป็นค็อกเทลของคิวบาครับ
Ready Mojito คือเครื่องดื่มที่นิยมดื่มคลายร้อน ปราศจากแอลกอฮอล์ของประเทศคิวบา
คือไม่ต้องใส่แอลกอฮอล์
ใช่ครับผม
เชิญเชิญเชิญให้ลองดู ชื่ออะไรนะฮะ
Lady Mojito
ไม่พี่ชื่ออะไรนะ ไก่
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
ดูน่าทานนะ
เออ
แต่ถ้าเราจะให้เก๋หน่อยเราก็ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่อะครับ
ยังไงฮะ
คือเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบ
กำลังฮิต
ใช่
อ๋อมีขวดวางไว้แค่ขวดมาใส่แค่นั้นนะพี่
ไอ้งี้เวลาผมเสิร์ฟบะหมี่เพราะอีกชามนึงคือลงไปข้างใน
อร่อยไหมพี่ มันหวาน
เหมือนหวานอมเปรี้ยว
ใช่มันจะเปรี้ยวสับปะรด
อะไร
ทำได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
โอ้ยกว่าจะฝึกตั้งนาน ตักกิ้ง
นี่เป็น basic ครับ basic
อร่อยดีลองดิออกหวานไม่เปรี้ยว
แต่อันนี้ไม่ใส่แอลกอฮอล์
ใช่ครับ
เวลาแบบว่าร้อนๆมันจะชื่นใจใช่ไหม
เออจริงอ่ะชื่นใจจริงอ่ะนิ้ว
มันหวานนะพี่นะ
จะออกหวานๆอ่ะแต่หอมๆอ่ะ
อร่อยอร่อย
ถ้าตามชายหาดอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ถ้าตามชายหาดนะครับ ถ้าขายในโรงแรมก็หลักประมาณ 300ครับ
โอ้โห300ถือว่า
แต่ขึ้นอยู่กับ
สับปะรดลูกละ20
ระดับโรงแรม
กว่าบาทเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันแพงอะไรฮะ
แพงที่มูลค่า
อ๋อ
สถานที่ด้วย
เวลา
บรรยากาศด้วย
พี่เนี่ย
เวลาอยู่บ้านจะอาบน้ำมีไหมลีลาถอดเสื้อช่วงหยิบสบู่มาพ่อแล้วควงสบู่โยนไปแล้วก็รับสบู่
แต่ช่วงวัยรุ่นเป็นครับบางทีเวลานอนอยู่มันละเมอ
นะฮะ
คือมึงต้องคิดท่าอะไรเงี้ยช่วงวัยรุ่นช่วงกำลังฝึก
ควงเคิงอะไรเงี้ยฮะเราใช้อะไรเล่นเล่นเวลาฝึกซ้อมมันมีอุปกรณ์ฝึกซ้อมไหมพี่
ใช่ ก็มีอุปกรณ์
แล้วนี่อะไรพลาสติกเฉยๆโอ้มัน
อันนี้พลาสติกขวดซ้อม
ก็หนักนะเฮ้ยมันไม่ใช่ง่ายๆอ่ะ
ลองควงดิพี่หน่ง
ถ้าควงอย่างเงี้ยได้
เออควงอย่างงี้ได้ไงอย่างงี้ไง
ใช่
แล้ว
คือต้อง ขวดนี้ก่อน
เราต้องรู้วิธีการลงของมันด้วย
พี่เน่ง ต้องฝึกอย่างนี้ก่อน นี่สองที สองชิ้น ทีก็ฝึกเบสิกเงี้ยเดาะ คือขวดเดียวต้องเป๊ะก่อนนะครับ
ต้องเดาะด้วยเอา ชีวิตพังตรงเดาะนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวเอ็นกูฉีกก็ทำงานไม่ได้
โอ้อยากนั้นโยโย่เขาดีนะ
นี่
พี่ไก่นี่ถือว่า เก่งเลี่ยงที่มองกันเนี่ย
เฮ้ยโอเคแล้วเนี่ย
พี่ไก่โอเค
เออ
มีคนโอเคกว่าพี่ไก่อีกเดี๋ยวดูสองคนนี้
อ่ะขอชม
ถือว่าเจ้าตำรับเลยนะ
แม่ยังมีใครสุดยอดกว่าพี่ไก่อีกหรอครับเนี่ยต้องรอชมแล้วล่ะครับ ทำเองได้บายเท่งโหน่งตอนคู่รักนักแปรงฟัน
ทำเองได้บายเท่งโหน่งวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคู่รักครับผม
ทำเองได้บายเท่ง วันนี้ คู่รักหรือเพื่อนหรือก็ครอบครัวที่บ้าน ตื่นเช้ามา
เร่งรีบ
เร่งรีบ
บางทีนะโอ้โหแย่งกันแกบีบก่อนฉันบีบก่อนนี่หมดปัญหานะครับ
ครับ
วิธีง่ายๆ ซื้อมา2 หลอดเลย
บีบตรงปลายนี้ก่อน
บีบไป
แล้วก็ตัด ตรงปลายตัดแล้วเอามาสวมด้วยกัน
แล้วก็พันผ้า
แล้วก็พันผ้า
ง่ายๆพันให้ดูแค่นั้นเอง
ง่าย นี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ หยิบมาปั๊บ
หยิบไปที่ฟันปุ๊บ
ต่างคนต่างเปิด
ไม่ต้องมีไม่มีปัญหาแล้ว
บีบไป
นะ
ปิด
หมดปัญหาเลยอ่ะ
นี่
วิธีง่ายๆ
แล้วก็ถ้าจะ
แปลงพร้อมกันเลย
ให้แบบคู่รักหวานแหววก็
สลับคู่กันแปลง
นี่ มองรู้ด้วยเปล่ามองนี่นะ
แปลงขึ้น
แปลงขึ้นโอ๊ยโทษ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  ไป กำลังจะมีสาระไปตลกซะแล้วทำไมอะโหน่ง
เลียเลยเป็นหวัด ง่ายๆเลยนะครับ
แล้วมันน่ารักดีนะ
น่ารักนะแล้วไม่เราก็เพ้นเป็นรูปนู่นรูปนี้ก็ได้นะ สวยงามสวยงามด้วยนะครับ
อ้าว
ลองทำดูครับผม
ครับผม
ทำเองได้บายเท่งโหน่ง
กลับเข้าสู่เท่งโหน่งวิทยาคม เมื่อสักครู่คุณโหน่งได้บอกว่ามีคนโชว์บาร์เทนเดอร์เก่งกว่าพี่ไก่ เรามาดูกันซิว่าเป็นใครกันครับ
เดี๋ยวดูสองคนนี้
อ่ะขอชม
ถือว่าเจ้าตำรับเลยนะ
สามารถชงเดียว3 แก้วแล้วสองคนเนี้ย
10 แก้วก็ได้ฮะ
อ้าวมาแล้วครับเชิญครับบาร์เทนเดอร์
อ๋อเดินในทะเล
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหน
เดินในทะเล
อ๋อ นี่เขาบาร์เทนเดอร์ตัวจริงเลยนะ
ผมก็ตัวจริงครับ แต่สภาพแต่งตัวมันงี้ไม่ใช่บาร์เทนเดอร์ตัวจริงเหรอครับผม
คุณสองคนเหมือนจะมาผ่าตัดหมา
คุณยังไม่เห็นภายในของผม
เดี๋ยวต้องโชว์เดี๋ยวต้องโชว์
ผมบอกเลยว่าชุดคุณน่ะเด็ก
เช็คได้แก้วเดียวใช่ไหม
อันนี้เช็คกี่แก้ว
ได้ทีเดียว3แก้ว
ขอดูครับเช็ค3แก้วฮะ
อุปกรณ์ครับผม
เดี๋ยว มีเช็ค3แก้วด้วย
นี่ครับผมคืออุปกรณ์ครับ
โอ้เช็ค3แก้ว
มาครับผม
แก้วมีไหม
ใคร
เอาขวดมาด้วยดิเฮ้ย
ครับ
นี่ครับ
ใครกูเหรอ
ใช่ครับผม
ไอ้นี่เตรียมอะไรไม่บอกเลย
มีส่วนผสมครับ มีส่วนผสมครับผม
เลอะแล้วงอกเลิกเลอะแล้ว
อ๋อต้องผสมด้วย
ใช่ครับ มันจะได้เป็นรสชาตินะครับ
ดีดีดี
ดีบางคนชอบทาน
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะภาษาอังกฤษเรียกอะไรฮะน้ำ
water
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 water red
water
เลยโอเคน้ำแดง
น้ำแดง
อันนี้น้ำส้มกู น้ำส้มสายชู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคนละอย่างกัน
เป็น
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ภาษาฝรั่งใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เอาซอเรา
อะไรนะขออีกทีอะไรนะ
เอาซอเรา
เอาซอ
หมดแล้ว
ชัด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 
น้ำส้มสายชูเอาซอเรา
อ๋อ
เอามาเป็นการเช็คนะครับ เอาแค่2ขวดพอ
ครับผม
โอเค
มา
มาดนตรีจังหวะมาเอ้ย คือพยายามเต้นแล้วก็เดินหน้าไปให้กล้องซูมหน้า คือพยายามจะให้ทางบ้านจำหน้าให้ได้ คืออะไรลวกลวกช่างมัน แต่สิ่งแรกที่กูเป้าหมายคือมันต้องไปหน้าเลนกล้อง ครับผม คุณไก่เปิดสอนอยู่ที่
ก็ตอนนี้คือเราจะสอนเกี่ยวกับ ไปทั่วครับทั่วประเทศนะครับ อยากจะไปทำเกี่ยวกับการกุศล หรือว่าไม่อยากได้สูตรอะไรเงี้ย ผมยินดีให้ฟรีครับ
อ้าว
คิดให้ฟรีครับ
อ๋อเหรอ
โอเค ขอบคุณไก่ครับผม
ครับ
ไปได้แล้ว
อ๋อเวลามีอะไรเขาก็จะมาโชว์
คือเขาจะสรรหาโชว์มาทำให้เราสนุกสนานด้วยนะครับ
นี่คลายร้อนนะ
อร่อยนะ
มืออาชีพจริงๆนะ
พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่ชงอร่อยด้วย
โดยเฉพาะที่ไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์
ใช่เย็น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 
เด็กๆชื่นใจ
มันจะชื่นใจ
ใช่ครับ
ปัญหาที่สอง
ครับ
ปัญหาที่สามนี่ถือว่าเป็นปัญหาไหมถือว่า
เป็นปัญหาระดับโลกเหมือนกันนะ
ใช่ แต่เราคนไทยเราก็ต้องดูแลเขานะ
ใช่
นั่นคือเรื่องภาษา
สยามเมืองยิ้ม
ใช่
ยาก
ภาษาเกี่ยวกับเรื่องเราเจอชาวต่างชาติ
ครับ
มาขอความช่วยเหลือ
เออ
แล้วเราพูดไม่ได้เลยจบเลยนะ
อายเขาเหมือนกันนะ
อย่าลืมว่าเราพูดไม่ได้นะ แต่ภาษากายช่วยได้
เวลาเราไม่ได้สมมติผมเป็นฝรั่ง
ฝรั่ง
อะไร Hello how are you?
อ๋อ yes, you.
อ๋อ Where you come from? Where you come from?
I come from สุโขทัย You where come from?
I come from America.
อเมริกา
Yeah.
Scroll cross scroll free for show คอริคาคอริคาลาคาร์ทอ
What?
อะทอริคาคาร์คอนี่มีราคาบอ
อันนี้ฝรั่งสมวิสารแถวนี้เป็นร้านข้าวบัว ไปชมสองท่านครับ ชาวต่างชาติขอเชิญเลยครับ Hello.
No.
Where you come from?
ได้เกิด
เก่งเก่ง
เอ๊ะ
เก่ง
เอ๊ะ
เก่ง
Oh no.
You where you come from?
ดิเกเด
ฮะตุรกี
ลิ้นไก่สั้น
อ๋อนี่คนไทย
ลิ้นไก่สั้น
คนไทยลิ้นไก่สั้น
สปีกไทยได้
อ๋อ
No.
เอางี้ เอาภาษาอังกฤษแบบพอที่สื่อสารกันได้นะ
อย่างสมมติเราจะถามเขาว่าคุณกำลังจะไปไหน
ครับ
ต้องพูดว่า
Where are you going to?
Where are you
Where are you
to?
Where are you going to?
คุณจะไปไหน Speak.
Where are you going to?
I'm going to พัทยา
อ่า
I will take you to.
เดี๋ยวผมจะพาคุณไป
อ่า
I will take you to.
I
I กินยานิดหน่อย
Yes.
Yes, ใช่
This is a book.
แล้วหนังสือใช่ไหมเนี่ย
This is a ruler.
อะไรคืออะไร
ยังลบยังลบ
ถ้าเนี่ยชาวต่างชาติเราก็พอสื่อสารก็ได้แล้ว
ไม่จริงเราก็คืองูงูปลาไปถ้าไม่เป็นจริงๆอ่ะยังไงต้องช่วยเขา
ภาษามือก็ได้อ่ะโทษผมเป็นฝรั่งอ่ะ
อ่ะ
ผมฝรั่งนะHi หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ
ตุ๋ม
ตุ๋ม
คุณมาจากที่ไหน